กินก่อนนะครับผมพอรสชาติจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ เดี๋ยวชิมกันก่อนเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนผมคือ Petong tv นะครับ วันนี้ ผมจะพาทุกคนนั้นนะครับผม มาดูวิธีการทำพิซซ่าเวียดนาม แล้วก็ผมก็จะกิน พิซซ่าเวียดนามนะครับ อยากรู้ ว่ามันอร่อยแค่ไหนนั้นนะครับผมก็ เชิญไปรับชมกันได้เลยนะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับก็จะมีแฮมปูอัดมีบิลักกี้ มีหมูบด หมูหยองไส้กรอก แล้วก็มีโบโลน่านะครับ ซึ่งผมก็สั่ง แล้วนะครับผม อันนี้นะครับผมก็จะเป็นวิธีนะครับในการทำพิซซ่าเวียดนามนะครับ ซึ่งผมมาร้านนี้ก็ครั้งแรกนะฮะ ตอนนี้เขาก็กำลังทำอยู่นะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศของตลาด ตอนเย็นๆนะครับผม บรรยากาศนี่ก็ถือว่าดีพอสมควรทีเดียวนะครับ ร้านนี้เปิดกี่โมงจนถึงกี่โมงเหรอครับผม
บ่าย 3ค่ะ ถึง 2 ทุ่มค่ะ
อ๋อเหรอ
2 อาทิตย์ค่ะ
อ๋อเหรอครับ ร้านนี้นะครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่าเพิ่งเปิด2 อาทิตย์นะเนี่ย จริงๆนะครับ งั้นเราก็จะกินก่อนนะครับผมพอรสชาติจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ เดี๋ยวชิม รสชาติอร่อยอยู่นะครับ มันก็จะกรอบๆนะครับ แล้วก็ รสชาติก็ได้หลากหลายรสชาตินะครับ อร่อยดี โอ้กลิ่นหอมดีนะครับผม งั้นเดี๋ยวก็ขอกิน งั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมขอกินพิซซ่าเวียดนามให้อร่อยก่อนนะครับ